สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 19 นะคะ กรกฎาคม 2566 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ สักครู่นะ คนวันอาทิตย์มาเลยค่ะ3ใบนะคะวันอาทิตย์มากับแม่นางถือไม้เท้านะคะ4ไม้เท้านะคะ และ2ถ้วยนะคะเขาก็บอกว่าคนวันอาทิตย์ก็ยังคง มีภาระหน้าที่นะคะเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะคะแต่ถามว่าดีไหมดีนะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าบางอย่างเนี่ยมันจะมีอุปสรรคหรือว่ามีพิษมีภัยคือไม่ใช่มีพิษมีภัยมีความไม่ปกติอยู่บ้างเนี่ยนะคะมีความร้ายๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ไปขยี้มันเอาหูไปนาวตายไปไร่ก็ยังคงทำได้อีกนานนะคะนะแล้วก็มีความยั่งยืนมั่นคงดีนะคะเรื่องของคู่ดีนะคะนะบางคนอาจได้พบเจอคนโสดนะมีโอกาสพบเจอพบรัก กับคู่ของตัวเองนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะงานพาเจอคู่นะคะหรือได้พบเจอจากเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะนะแล้วก็ในส่วนนี้นะคุณยังมีคู่คอยเป็นกำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่หุ้นส่วนคู่ partner หรือว่ามีคนคอย support คุณนะคะในทุกๆเรื่องเลยนะคะให้กำลังใจเอาใจใส่ดูแลนะคะนะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่านอกงานนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะหรือบางคนก็อาจจะเป็นทั้งที่บ้านที่ทำงานเลยนะคะนะมีคนช่วยดูแลบริวารดีว่างั้นเถอะนะคะจริงใจกับเราแล้วคอยสนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะคะระวังการเงินนิดนึงนะใช้จ่ายให้มันประหยัดรัดกุมหน่อยนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันจันทร์นะคะ จันทร์3ใบนะคะ อ้าวคนวันจันทร์มีเดทนะคะนะ มี5ไม้เท้านะคะทานโทษ6ไม้เท้าแล้วก็ justice นะคะเขาบอกคนวันจันทร์นะคะเจ้าชะตาได้ไพ่เดทอย่างนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมฤตยูต่างๆนะคะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะการย้ายถิ่นฐานนะคะนะจาก ย้ายข้ามชาติข้ามแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือย้ายไปไกลๆเหนือไปใต้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะก็ มีส่วนด้วยนะคะบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือพบหมอพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศพนะคะหรืออาจได้ข่าวคนเจ็บคนจากสักนิดหนึ่งนะคะนะก็ตามนั้นเลยนะคะถ้าระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนะแต่เรื่องของการงานดีจังเลยนะคะคนที่มีงานประจำค่อนข้างโดดเด่นการงานอาจจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะสบายมากขึ้นหรือว่าได้รับคำชมคำเชยชมรางวัลนะคะหรือการได้เครื่องมือเครื่องไม้ใหม่ๆเครื่องทุ่นแรงรถประจำตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาเปลี่ยนรถนายเปลี่ยนรถให้นะคะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือมันสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะนะแล้วบางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะนะตามนั้นนะคะนะแล้วก็จะเจอกับผู้ใหญ่วันนี้เจอกับผู้ใหญ่จู้จี้ขี้บ่นจุกจิกเป๊ะเวอร์หน่อยนะตามใจเขาสักนิดนึงนะฮะไม่ต้องไปขัดนะเขาจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่แล้วไม่ต้องไปขัดเขาเลยแล้วก็ เขาจะมีสเปคซึ่งตัวเองเป็น standard โลก <laughs> นะคุณต้องทำให้ได้ตามที่เขาสเปคหรือมาตรฐานของเขาแค่นั้นจบค่ะนะฮะไม่ต้องไปอะไรกับเขานะคะ หรือไม่ก็อาจจะ มีเรื่องของการได้พบเจอคนจู้จี้ขี้บ่นหน่อยวันนี้นะคะตามนั้นเลยนะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์นิดนึง คนวันจันทร์นะเขาบอกว่าให้รู้จัก manage ให้ดีนะคะก็จะดีกับตัวว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหน้าที่การงานการเงินนะคะนะสังคมความเป็นอยู่นะคะให้คุณรู้จัก manage สักนิดหนึ่งก็แล้วกันการเงินก็แบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆแล้วกันนะคะตามนั้นเลยนะต่อไปคนวันอังคารนะคะ อังคาร3ใบ อังคารมี3เหรียญนะคะ มีเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าเนาะนะคะการเงินดีการงานเด่นนะคะจะมีคนนำโชคลาภข่าวดีมาให้ไพ่มันดีมาไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยก็คือประมาณนี้เลยนะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่า มันน่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะหรือว่ามีโปรเจกต์ดีๆเข้ามาให้คุณได้จับได้ต้องนะคะหรือมีคนนำเสนองานอะไรดีๆนะคะงานที่รอให้เขาเซ็นเหมือนกับว่าคุณเคยไหมยื่นเสนอหลายๆเจ้าอ่ะเขาอาจจะเลือกคุณนะคะอาจจะมีคนช่วยเชียร์ช่วย คุยกับ owner หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ก็อาจจะมีคน เป่าหูว่าเลือกฉันสิเลือกฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้นะคะนะก็จะมีเรื่องของข่าวดีโอกาสดีๆโปรเจกต์ดีๆเข้ามาเข้ามือค่ะถ้าคนที่ยังไม่มีงานไม่มีเงินก็จะมีเงินเข้ามือมีงานเข้ามือมีคนคอยช่วยเหลือนะคะประมาณนี้เนาะให้สำเร็จได้ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย มีเรื่องของโชคลาภนะคะเข้ามานะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวัน พุธนะคะพุธ3ใบ พุธ3ใบพุธมี10ไม้เท้านะคะ มี4ถ้วยนะคะ และ1ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธนะภาระหน้าที่เหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้อาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักนิดนึงแต่ถามว่าคุณสำเร็จไหมสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีค่ะนะคะนะเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนคุณก็เอาไหวเอาอยู่นะคะนะระวังเรื่องของ ความหงุดหงิดงูงี้สักนิดนึงในวันนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการสุขภาพนะการปวดท้องปวดไส้มีกรดมีแก๊สในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของโชคดีข่าวดีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย การงานบางทีนะเขาบอกว่าให้คุณอย่าไปขยี้มันซะทุกอย่างนะคะนะให้เอาหูไปนาวตาไปไร่ซะนะคะก็ทำไปอย่างนี้ก็ยังทำได้อีกนานบางทีมองข้ามเรื่องเล็กๆไปบ้างอย่าใส่ใจซะทั้งหมดนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัส3ใบ นะคะ พฤหัสมี3เหรียญนะคะ มี5ไม้เท้านะคะและ เด็กถือไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันพฤหัสเรื่องการเงินดีนะคะการงานอาจมีความยุ่งยากวุ่นวายสักนิดนึงในวันนี้นะคะหรืออาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกับคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะก็ระวังเรื่องของการมีปากเสียงหรือว่าความยุ่งยากวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากคนนะทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดีนะคะบางคนก็ถูกขัดแข้งขัดขาหรือมีความไม่ราบรื่นในการทำงานนะติดนู่นตัดขัดนี่อะไรอย่างเงี้ยงานก็ยุ่งงานก็รีบงานก็เร่งแล้วยังจะมาติดขัดอีกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะนะแต่เขาบอกว่าคุณมีบริวารที่ดีคอยช่วยเหลือบริวารที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นะคะเป็นกำลังสำคัญให้คุณทีเดียวทรีตเขาให้ดีเลยคนนี้นะคะเพราะเขาเนี่ยเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้เราได้นะคะ ไพ่ทักพิเศษนะเตือนเรื่องของอาการเจ็บปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะสุขภาพนะคะก็ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ ศุกร์3ใบ นะคะ ศุกร์มีแม่นางถือเหรียญนะ มีอัศวินดาบนะคะ และก็มี10เหรียญ วันนี้ทั้งจ่ายตังค์ทั้งได้ตังค์นะคะหรือไม่เขาก็บอกว่าวันนี้คุณอาจจะต้องจ่ายตังค์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของยวดยานพาหนะหรือไม่ก็เรื่องของบุตรบริวารบุตรหลานหรือคนในครอบครัว นะคะแต่มันจะมีเรื่องของความสุข ความชื่นมื่นชื่นใจความได้ พร้อมหน้าพร้อมตาเข้ามาด้วยนะคะนะก็อาจจะมีข่าวดีบางคนไปรับขวัญน้องใหม่เกิดนะคะก็อาจจะแบบว่า ผูกข้อไม้ข้อมือหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ขวัญเอาเรียกว่ารับขวัญหลานอะไรอย่างงี้ก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะเดินมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกยวดยานพาหนะเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซ่อมรถได้ไหมได้นะคะซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ให้กับครอบครัวได้ไหมได้ นะเอาผ่าสักคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไว้ให้ใช้กันในครอบครัวได้หมดนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของคนหน้าตึงๆนะคะอย่าไปเข้าใกล้นะคะ ก็ไม่ต้องไปอยู่ใกล้เดี๋ยวเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะด่าผิดตัวซะนะทำให้เราสะเทือนใจเปล่าๆนะคะเจอคนหน้าตึงๆอารมณ์ไม่ดีหนีเลยนะคะตามนั้นหรือตัวเองด้วยระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะ เสาร์3ใบนะคะ เสาร์มีแม่นางถือถ้วยนะคะ มี Chariot แล้วก็ อัศวินไม้เท้านะคะเขาบอกเจ้าชะตาวันนี้ก็นะมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ดีตามอัตภาพนะคะมีจิตใจอบอ้อมอารีมีความห่วงใยใส่ใจผู้อื่นเสมอนะคะมีความเมตตาการุณาดีนะคะนะ แล้วก็วันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการไปรับภาระหน้าที่นะคะซึ่งมันก็ต้องหนักต้องเหนื่อยแน่ๆวันนี้คุณเป็นแม่ทัพนะคะนะลุยศึกรำงานอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าคุณสามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะเป็นแม่ทัพเก่งด้วยนะคะเรื่องการงานนะก็อาจจะมีเรื่องของคนคอยช่วยเหลือดีนะคะนะ active ดีพอกันนะถ้าคุณเป็นแม่ทัพคุณก็จะมี เขาเรียกอะไรอัศวินที่คอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะนะเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันนะคะ ประมาณนั้นนะคะสมศักดิ์ศรีสมเกียรติสมฐานะกันทั้งคู่นะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่รอคอยหรือว่าอาจจะมีคนส่งข่าวจากทางไกลนะคะนะหรืออาจจะมีข่าวเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้นะคะนะอาจจะมีคนไปมาหาสู่ด้วยนะถ้าคุณไม่ไปก็จะมีคนมานะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูสิเรื่องของการงานเนี่ยนะมันเด่นวันนี้นะคะนะโฟกัสแต่งานอย่างเดียวไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรนะคะไพ่เขาบอกมาหรือไม่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันยังต้องรอไปก่อนนะยังไม่มาถึงนะคะตามนั้นเลย จบแล้วทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ